สวัสดีค่ะ เซลล์น้องเปี้ยวค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้เปี้ยวอยู่กับเจ้าตัวนี้เลย สี่ ประตูรุ่นท็อปสุด รุ่น Wildtrak นะคะ ราคาของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ สิบ สปีดนะคะ แต่งจัดหนักจัดเต็มทั้งคันเลยนะคะ แต่งอะไรกันบ้างมาดูกันเลย เริ่มจากสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ เป็นรูปม้าวิ่งสีแดงเด่นๆแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำตัดขอบด้วยสีแดง เป็นรุ่นยอดฮิตเลยค่ะ รุ่น วี หก มีไฟจิ๋วมาให้ สาม ดวงแบบนี้เลยจ้า ชุดครอบไฟติดตั้งให้ลูกค้ารอบคันเลยค่ะ ครอบไฟหน้า ครอบไฟท้าย และเบ้ากันรอย ไฟหน้าของรุ่น Wildtrak ขับสี่นะคะ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ค่ะ พร้อมระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัติ และระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟ Daylight นะคะ จะเป็นทรง C-clamp สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ กันชนหน้าเหล็กของ แฮมเมอร์ ค่ะ รุ่น King Series รุ่นนี้ติดตั้งวินไฟฟ้าเพิ่มด้วยนะคะ สั่งการด้วยรีโมทคอนโทรลค่ะ ติดตั้งแข้ง สาม ชิ้นเพื่อป้องกันระบบช่วงล่างให้ด้วยค่ะ คันนี้ดูสูงเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ เพราะเรามีการติดตั้งชุดยกขึ้นมา สอง นิ้วค่ะ และเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้กับล้อด้วยนะคะ เพราะทำให้ล้อมีองศาที่ตรงขึ้นและลดปัญหาการกินหน้ายางด้านนอกให้ด้วยค่ะ เปลี่ยนโช้คติดตั้งซับแท้งแปดระดับนะคะ คันนี้ลูกค้าสามารถปรับระดับความนุ่มหนึบตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ซุ้มล้อมีขนาด หก นิ้วนะคะ ลายฟันเฟือง แม็กยางเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อย เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็แม็ก ออฟโรดนะคะ ออฟลึก สี่สิบสี่ เลยค่ะ รุ่นนี้ใหญ่โตมากเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างขนาดเปิดประตูรถนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยค่ะ ข้างบนติดตั้งเป็น solar roof ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างด้านหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เพิ่มที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าอีกหนึ่งจุดนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงเพราะว่าเรายึดกับราวหลังคาเดิมของรุ่น Wildtrak ค่ะ แข็งแรงออกจากโรงงานเลย มาพร้อมกับราวบันไดข้างนะคะ เป็นรุ่น Shadow ค่ะของ Hammer ลายสติกเกอร์ออกแบบพิเศษให้กับลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าต้องการออฟโรดแล้วก็ดุดันแบบนี้เลยออกแบบให้พิเศษเลยค่ะลายนี้ มาพร้อมกับ roll bar เหล็กของ Hammer ค่ะ แบบแขนคู่แบบนี้เลย ยาวมาถึงหลังกระบะเลยค่ะ มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ ไฟท้ายของรุ่น Wildtrak ขับสี่นะคะ จะเป็นตัวไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ รุ่นท็อปแบบนี้เลย มีการครอบฝากระบะให้ลูกค้าด้วย FORD สีดำตัดด้วยขอบสีแดงอะคริลิกติดเพิ่มให้ลูกค้านะคะคำว่า Ranger สีแดงเด่นๆแบบนี้เลยค่ะ กล้องข้างหลังนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ขาดไม่ได้นะคะก็คือชุดเหล็กรอบคันแล้วต้องติดกันชนเหล็กไปด้วยนะคะ กันชนเหล็กเป็นของ Hammer นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงและไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างแบบนี้เลย มาพร้อมกับหมุดลากเรือติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายกระบะนะคะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงค่ะ เบาสบายมากเลยนะคะ ผู้หญิงสามารถเอ่อเปิดได้สบายๆเลยค่ะ ข้างในตัวรถมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านข้างประตูนะคะ บุหนังจากโรงงานเดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มนะคะ กระจกเปิดปิดออโต้ทั้งสี่บานเลย กระกระจกมองข้างนะคะ ปรับอัตโนมัติมีปุ่ม push start ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ และระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะค่ะ หน้าจอประมวลผลนะคะอยู่ที่ แปด นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง หก โหมดเลยค่ะ มีปุ่ม cruise control ด้วยนะคะ ล็อกความเร็วและจำกัดความเร็ว สั่งการได้จากพวงมาลัยเลยค่ะ ถุงลมของคันนี้นะคะ จะมี เจ็ด จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้า ปรับโหมดการขับขี่ Four Low Four High จากปุ่มนี้ได้เลยค่ะ เบาะของคนขับนะคะ ปรับได้ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางเลยค่ะ เบาะหนังจากโรงงานเดินตะเข็บได้สีส้ม ปักโลโก้ Wildtrak เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นจ้า ภายในห้องโดยสารข้างหลังนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ มาพร้อมแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ จุดชาร์จไฟด้านหลังนะคะ จะเป็น สาม ชุด ขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์ สูงสุด สี่ร้อย วัตต์เลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้แต่งจัดหนักจัดเต็มชุดเหล็กแฮมเมอร์ทั้งคันเลย ใครที่สนใจนะคะ จะแต่งแบบนี้หรือจะมีแนวทางการแต่งของลูกค้าเอง สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก แปด สาม แปด หรือจะ inbox เพจมาได้เลยนะคะ ที่เพจ เซลล์น้องเปี้ยวฟอร์ดพระนครค่ะ น้องเปี้ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครสะดวกเข้ามาที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ตมที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตรงข้ามปั๊มปตทค่ะ สามารถมาติดต่อเซลล์น้องเปี้ยวได้เลยนะคะ เปี้ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะ เปี้ยวรับสายไวมากค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าน้องรับสายไวแค่ไหนโทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn. I'ma make it burn, I'ma.